เอาครับพี่น้องเฮา ครับขอบคุณครับอ้ายขอบคุณครับ
อ๋อ นี่บอกเจ้าภาพยืนอยู่นี่บอกค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับ โอ้สาธุโอ้ยเนาะ
แฮป แฮปแฮปเด้อค่ะ happy birthday ค่ะพี่ฮอตดี้แจกน้ำค่ะมื้อนี้
ครับขอบคุณหลายๆ ครับผม นี่เป็นเครื่องดื่มครับ โอ้ไงไง คนหลาย คุณนะพี่น้องเฮาหลังจากที่เฮาเลิกประชุมแล้วไหว้พระแล้วนะครับ เป็นไหว้พระประจำสัปดาห์นะครับพี่น้องครับ พอดีว่า
โอ้อะต่อคิวบัดนี้พี่น้องบรรยากาศมารับน้ำ พี่ฮอตดี้หมอลำฮอตดี้นะคะ เอ้าพ่อใหญ่แหลมก็มาน้ำหมู่บัดนี้ แจกอีกแล้ว แจกอีกแล้ว หลังจากสวดมนต์ไหว้พระประชุมแล้วแล้วนะคะ พี่ฮอตดี้ก็แจกน้ำ
ขอบคุณครับ
ให้ทีมงานในวงได้กินทุกคนนะคะ
ทีมงานนะครับขอบคุณครับ โอ้ยเอาเลยครับ ตามสบายตามสบาย ครับ ขอบคุณครับผม สบายนะครับคุณคุณอยู่ในถังบุญกับแมนด้วยครับ ครับแข็งแรงมีแรง
รวยนะครับ
ครับ
เอ้ยมื้อนี้มื้อนี้ได้พรหลายมื้อนี้
โอ
อิ่มบุญ้อิ่มบุญ
ขอบคุณหลาย ๆ ครับผมขอบคุณหลาย
ขอให้ร่ำให้รวยครับ
ๆ ครับ โอ้ยเนาะ
ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
ครับ
ขอให้ร่ำรวยนะครับ
ขอบคุณครับผม
ครับผม
สาธุ ครับ หลายอยู่ครับ ทั้งเครื่องดื่ม น้ำอัดลมนะครับเด้อเครื่องดื่มชูกำลัง
น้ำอารมณ์กับเครื่องดื่มชูกำลังกลับเข้าไป
เอา กินแล้วก็สิได้มีเหือมีแห้ง ไปแล้วบ่ไปหาถ่าย ไปถ่าย ครับ
โอ้ยขอโทษค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับตอนนี้ครับสดอยู่หลังเวทีนะครับป๊าดมื้อนี้แม่นมีหยังน้อนี่ผู้ใดเฮ็ดหยังน้อนี่
เพิ่นอั่นเหมาเครื่องดื่มแจกทีมงานเฮาครับ
แอดมินค่ะ
ผู้ใดเป็นคนเหมาเนาะครับ
นี่แล้วผู้นี้แล้ว
เป็นมาจาก อ๋อ
ผู้นี้แล้วเจ้าของวันเกิดครับผม
อ๋อนี่บ่เจ้าของวันเกิด
วันนี้วันวัน ครับ
โอ
วันนี้วันเกิดพอดีมีพี่พี่น้องบ้านฮักครับ
้วันนี้
พี่น้องบ้านฮักเพิ่นส่งอ่าทุนทรัพย์มาให้ ให้มา นี่แหละครับเหมาเครื่องดื่มเลี้ยงทีมงานเฮา ครับสิได้มีกำลังตัวเห็นบ่คุณพุ่นเครื่องดื่มชูกำลังได้พุ่นเห็นบ่
ก็ เครื่องดื่มชูกำลัง
พุ่นยังเหลืออีกยังเหลืออีกผู้ใดบ่พอก็มาเอาอีก ยังเหลืออีกอยู่
ขออวยพรวันเกิดเนาะของพี่ฮอตดี้ขอให้สุขภาพ
มา
ร่างกายแข็งแรงขอให้ร่ำร่ำรวยรวย ขอให้เจริญรุ่งเรืองในการงานตลอดไปรวยแล้วรวยอีกรวยแล้วรวยอีก
ครับผม
ขอคำว่าไม่มี จงอย่าปรากฏในทุกภพทุกชาติ
สาธุ
ที่อยากเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารจนกว่าจะถึงซึ่งพระนิพพาน
ไม่ไปบอกคือยังพระแต่ว่า
เต ก่อนหมอลำก็บ่ปานเนาะนี่
สุดยอดเลย
ร่ำร่ำรวยรวย
อวยพรอย่างดี
ป้า
ครอบครัวก็ให้ มีความสุข
แอด แอดมินมาหาแบบอวยพรแบบ
แบบดีอ่ะ
ว่าเป็นหลวงพ่อไหม โอ้ย สุดยอดเลย
คือ เนาะครับก็ให้มีความสุขแหละเนาะ
ไอ้ทีมคอนไว้ห่อได้หรอบอกเอาไปให้เขาเจ้าหรอบอก เขาอาจารย์ดนตรีได้หรอบอก เอาเลยครับเอาเลยครับ
กินแล้วดีกินแล้วดีดบ่นี่
อาจารย์นักดนตรีมารับเครื่องดื่มเหรอ ยังไม่นั่นลืมไปประชุมอยู่ เออเดี๋ยวเยอะอยู่ไปอีกไม่เป็นไร ตั้งมานั่น
Happy Birthday หมอลำฮอตดี้นะคะ มื้อนี้ อันนี้บอสก็ประชุมบ่ทันแล้วเนาะค่ะยังก็ยังประชุมกับทีม ทีมกางเต็นท์ทีมคอนวอย น้องอุ๋งอิ๋งร่วม Happy Birthday กับพี่ฮอตดี้นะคะ
Happy birthday to you.
สามชาบ่สามชาบ่
Happy birthday Happy birthday
เอาอีละ
โอ้เองมามาไว้พอหน่อยไว้พอหน่อย
ขอให้พ่อฮอตดี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้าลำลำเรื่อยๆจ้าแต่ว่า พ่อพ่อกินหยังน่ะ
ฮะ เอามันเกิดผู้ใดขึ้นเนี่ย
เอาว่าเธอพ่อบอกว่าไงล่ะ
นี่
สปอนเซอร์สองคน
เอาเนี่ยเดี๋ยวสปอนเซอร์เดี๋ยวสองคน
เอาเป่าเทียนเป่าเค้กเป่าเค้ก
บาสก็ดีใจครับแก เอากาแฟแม่มาหันแม่มาหันเป่า
ว่า
เอา
ได้หลายสิ่งอยู่ได้นี่
แลนมันสวดแตงโมกินเลยหาพ่อพ่อหาพ่อท่าน มิตรภาพนะ
ว่าห้อยแกะผมนี่ห้อยแกะนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกะแล้วก็แบ่งเพื่อนเป็นเบาหวานลูกเราต้องแบ่งเพื่อนกิน อันนี้ก็ได้มาจ้ะ
ไม่พี่หมอนกินอะไรน่ะ ว่าแล้วอ่ะห้อยแกะไหม ห้อยแกะอะไรด้วยนี่
เขาชิมเขาชิมเขาชิมสิเฮ้ยเขาชิมก่อน
คือบ่
เขาเจียวมันมีพิษเออแล้วก็แจกหมู่แล้วก็ให้เป็นเบาหวานน้ำกันทั่วหน้าเออ
ว่า
ประจำปีเขาก็ตรวจพร้อมกันเลย
หยิบไปถือหัวนั่นแหละย่ายาระงับประสาทมานั่นแหละ น้ำลายเงี้ยเบิดวงน้ำประเฮ็ดเวียกเลยมึง
เจ้าเคยกินมันบอก
เออยิบพิษนะ มันอย่าพลาเนาะฮะปวดกินแล้วเนี่ยน้ำลายเงี้ยเลย
ว่ามันจะกินยาเสียงสิ
สำหรับของฝากมื้อนี้ก็
ขอบคุณ
หลายนะครับสำหรับ เบิร์ดปนอปีนี้เนาะ
วันที่สองถึงวันที่สิบบัตรราคา
เบิดอยู่ละเม็ดละเม็ดละเม็ด
ไลฟ์สด
หลายครับ
เบิร์ดอยู่
วันนี้วันเกิด
ก็
เริ่มมีคนอยากเป็นหมู่กับเจ้าแล้ว
ยากไหนบ่ได้เตรียมยังไม่ให้เราไปเลี้ยงเขาจังมือดอก
โอ้ยนั่นแหละครับว่าจะลาบไก่สู้กินสุดยอดแล้วครับ
โดนนะครับปิดผมละ
แล้วว่า ว่ากันเมื่อปีแล้วพี่นา พี่นาเนี่ย
จะลาบไก่แล้วเป็นตัว
แหมครับนี่แหละ นี่แหละคุณยืนยัน
คิดฮอดผู้จัดการครับอ๋อ
เจ้ายังหลุดยังบ่ทันได้อยู่
อาจจะได้ใส่ชุดเพชรหมดเลยนี่ครับแน่เลย
เพิ่นเปิดเห็นบ่เห็นว่าเพิ่นเปิดว่าเฮ็ดตังค์บ้านฮักแล้วแม่ตอนนี้แม่
ว่าน่ะ อยากเข้ามา
ไปอีกวัด
ครับผม
ใส่ชุดเพชรได้เนี่ย
พี่นามีความสุขที่ไหน
ตอนนั้นเพื่อนโทษ
ไผ่ โอ้ย หนาคือบอกเออต้องรถนี่
ผู้ไหน
นั่นเนี่ย
ผู้จัดการน่ะ
เออ เบิ่งแต่หลังยังบ่ทันเนี่ย
โอ้ยเราเพิ่งไหนจะขวางในกลัวมันรถเหยียบฝาหมอ กูหลับมันบวมอยู่มึงเป็นร่อนแห่งว่าเหยียบอยู่ทางไหน
ผู้ตัวผู้รถเหยียบพวง เดี๋ยวไหนก็งอกำมันอยู่ไหนเหยียบ
แม่มึงดีไหมเอาไปด้วยมึงเลยได้ด้วยดาว
รถเหยียบก็เปลี่ยนเติม
เปรี้ยแล้ว
แม่ลองนี่แม่จะได้ไปนอนแห่งยี่หัวเหยียบ
ป้าก็เก่งๆก็แสนหนึ่งให้
ห้อยห้อยห้อยเหยียบดิ
เออ ป้าก็เก่งๆก็แสน
บอกแล้วเขาหลังเวทีเงาเงาเวียนไปหาอย่าไปหานอนดู ไม่กินน้ำ
มันเป็นว่าบวกว่า
พยายามหลีกเลี่ยงนะจี
เสียงกับว่าถูก
กันแล้วกันแล้วกันแล้วกันเนี่ยกันแล้วกัน
อย่าเลย เจ้านี่นั่น
เราเงินไปทางไหน
นั่นรักสิว่า
ว้าหรอกเขา
เจ้านี่เตะ
หัวจะว่ากันจะว่าตัก
เจ้านี่เถียงมาสู่เตะสูงอย่างเดียวเลย
เอาแล้วไหลแล้ว
เอาอีกเอาอีก
เอาเราขึ้นแม่
กันแล้ว
แกแกนึง ไปปามนาจีไป
หัวตะมูแม่เนี่ย
ปามนาจีขึ้นนะคะ
แล้วว่าพี่บ่าแล้วว่า
ขอไปคลิปเป็นซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี สวัสดีค่ะ